ครับอยู่กับผม Non review toy อีกแล้วนะครับผมหรือ Non review ของเล่นนั่นเองนะครับผมวันนี้ครับจะผมจะมารีวิวสองกล่องนี้นะครับผมเป็น poligoroid Ultraman Zero and Belial นะครับผม ซึ่งสองกล่องนี้นะครับผมจะมีคอลเลกชันด้วยกันอันนี้สองแบบแค่นั้นนะครับผมอันนี้คือแบบว่าถ้าเกิดแบบว่าผมจัดอันนี้มา สองตัวนี้นี่คือครบแล้วครับผมเพราะว่า poligoroid อันนี้นะครับผมมันมีแค่สองตัวละครนะครับผมก็คือ Zero and Belial นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมดูที่กล่องของ Ultraman Zero นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยแบบว่าแกะดูพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกล่องพวกนี้ก่อนนะครับผม อันดับแรกนะครับผม อันนี้คือเป็นรูปของ poligoroid Ultraman Zero นะครับผม และนี่ก็เป็นตราบันไดสีฟ้า นะครับผม และข้างบนนี้ก็เขียนว่า Ultraman Zero เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น Ultraman Zero แบบหัน นะครับผม แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับก็เป็นหันเหมือนกันนะครับผม และข้างหลังนะครับก็จะระบุมา แบบว่าอย่างเต็มที่เลยนะครับผม แล้วก็เขียนแบบว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับผม เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องอันนี้กันบ้างนะครับผม Ultraman Belial นะครับผม ตัวชอบผมเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับผมเป็น อุลตร้าแมน Belial poligoroid นะครับผมและ และชื่อตรงนี้เป็นชื่ออุลตร้าแมน Belial นะครับผม และอันข้างบนนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอุลตร้าแมน Belial หันข้างนะครับผม นี่ก็หันเช่นกันนะครับผม มันก็ อันนี้ เนี่ยก็เป็นที่ระบุของอุลตร้าแมน Belial นะครับผม มันก็กล่องมันก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับผมทำการแกะโดยแบบว่าเสกมันมาครับรอก่อนนะครับ เอาล่ะครับ คราวนี้ครับเราก็ได้แกะสองตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันจะเป็นงานตั้งโชว์นะครับผมแบบว่า poligoroid ตามปกตินะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดู ที่ ที่จากซีโร่กันก่อนเลยนะครับผม อันนี้คือบอกเลยฮะว่าซีโร่นะครับผมเก็บรายละเอียดดีมากเลยครับผมคือมัน มันขยับไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดเป็นงานตั้งโชว์แบบนี้มันจะไม่มีตรงไหนขยับได้เลยนะครับผม และเราดูตรงส่วนหัวนะครับผมคือแบบว่าคือดีมากเลยนะครับผมคือเขาใหญ่มากนะครับผม นะครับคือมันใหญ่มากเลยนะครับผมมัน มันใหญ่กว่าพวกที่เป็นงานซอปกติอีกนะครับผมคือเขาใหญ่มากเลยนะครับผม และตานะครับก็แบบว่า texture สีเหลืองดีมากเลยนะครับผม แล้วก็จุดสีเขียวตรงที่ปล่อยลำแสงออกมานะครับผม และนี่ก็แบบว่าตรงช่วงลำตัวนะครับผมมันก็จะ รายละเอียดถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วตรง Color Time ด้วยนะครับผม คือมันแบบว่า คือแบบว่าพอเป็นงานตั้งโชว์แบบนี้นะก็ดูสวยไปอีกแบบเลยนะครับผม เนี่ยครับ คือมันสวยนะครับผม เดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูนะ นี่คือด้านหลังนะครับผม นี่ก็มันเหมือนกับลายข้างหน้านะครับผม และนี่ก็ข้างๆนะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวฐานก่อนนะครับผม อันนี้มันสามารถถอดออกมาได้นะครับผม คือมันแยกกันมาแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดมันไม่มีฐานมันก็ยืนได้เหมือนกันนะครับผม นี่ครับ มันยืนได้ แล้วเรามาดูตรงฐานนี้ครับผม วิธีเสียบนะครับผม ก็แบบว่ามันมีสองจุดนี้นะครับผม แล้วเราก็เอา เอารูตรงเท้านี้ครับผม เสียบเข้าช่องตรงเข็มตรงนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแค่นี้นะครับผม แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ครับผมก็จะเขียนเป็นตราบันไดนะครับผม made in เวียดนามนะครับผม คืออันนี้มาจากประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับผม นี่ก็แบบว่ามันจากประเทศเวียดนามนะครับผม งานที่เป็นตั้งโชว์นะครับผม แล้วเราก็เสียบนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็หมดอุลตร้าแมนซีโร่นะครับผม แล้วก็มาดูอุลตร้าแมน belial กันนะครับผม อันนี้นะครับคือตาแบบว่าคมชัดมากเลยนะครับผม ตานะครับเนี่ย แล้วตรงแฉกอันนี้นะครับผม คือใหญ่มากเลยนะครับผม คือมันใหญ่มาก คือใหญ่จริงนะครับผมเนี่ย และอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าดำสลับแดงนะครับผม ก็ ก็เป็นลายของอุลตร้าแมน belial เลยนะครับผม แล้วก็ให้ดูที่มือนะครับผม ดูมือสวยมากนะครับผม คือรายละเอียดคือคมชัดมากเลยครับ คือมือใหญ่มากนะครับผม คือใหญ่จริงนะครับเนี่ย นี่ครับ มันก็แบบว่าประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้หมุนรอบดูข้างๆนะครับผม นี่ครับ และข้างหลังตรงนี้ครับผม มันจะเป็นแบบว่าสักๆข้างหลังเลยนะครับผม เป็นสักๆใหญ่มากเลยนะครับผม ข้างหลังนี้ และข้างๆนี้นะครับผม มันก็แบบว่าเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และอันนี้ครับก็สามารถถอดออกมาได้นะครับผม มันถอดได้นะครับผม แต่อันนี้มันจะหนักหน่อยนะครับผม มัน มันยืนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม คือพอเวลาเอาออกมาแล้วเนี่ย คือมันยืนไม่ได้เหมือนซีโร่นะครับผม เนี่ยครับ คือยืนไม่ได้ครับผม นี่คือต้องปล่อยนอนไว้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวฐานนะครับผม ฐานนะครับก็เหมือนแบบว่าเป็นของอุลตร้าแมนซีโร่เลยนะครับผม ข้างหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับผม บันได Made in เวียดนามนะครับผม มันก็มีประมาณนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นงานตั้งโชว์ที่สวยนะครับผม เนี่ยครับ พอมายืนคู่กันมันก็ดีมากเลยนะครับผม คือเจ๋งเลยนะครับผมทั้งตัวดีแล้วก็ตัวร้ายนะครับผม และคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับรีวิว poligoroid ultraman zero and belial นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย